Horned frog ก็มีนะฮะเนี่ย เพื่อน หวยออกดำท้องขาวเนี่ย นี่ มานี่มีเยอะเลยนะอ๋อนี่กินข้าวเหนียวไซส์สวยคือนี่ของชอบเลยใช่ไหมไซส์สวยนี่คือไซส์เหมือนของสีเหมือนของเฮียเขาเนี่ย นี่25 บาท แฮมสเตอร์25 บาทผมแล้วผมให้เพื่อนใส่ในกรงซี่เนี่ย ผมว่าไอ้นี่เหมาะ 50 บาท นี่ ผมให้ดูเลยเนี่ยแล้วใจแอนยูโร ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมอีกแล้วนะฮะนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงวันนี้ผมอยู่ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมบ้านไข่หวานซูชิตรงประตู3 jjmall นะฮะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินเที่ยว ตรงโซนที่เป็น ข้างตึก jjmall แล้วเราไปเจอกันนะฮะ ครับเพื่อนๆนี่คือไข่หวานซูชินะฮะเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาทางนี้ก็จะเห็นร้านพี่บัตรเห็นไกลๆไหมเมื่อกี้เราก็ไปแล้วแล้วก็นี่มาเจอตรงนี้ใครอยากซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นอาหารกินเล่นให้กับน้องที่เป็นสัตว์ฟันแทะอย่าง หนู แคสบี้หนู ชูก้าไกลเดอร์อะไรเงี้ยฮะมาได้เนี่ยมีเยอะเลยนะฮะพวกแคะแม่นก็มีแคะ แม่นแคะก็มีนี่เพื่อนๆพูดอะไรผิดไปมาเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นหนอนที่เป็นแมลงที่เป็นอัดแท่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะหรือว่าเป็นเยล นะฮะน่าจะเป็นโจ๊กอ๋อเป็นเยลเหมือนโจ๊กครับแต่เป็น หนอนนก ไว้พวก sugar glider พวก แคะ แม่นแคะพวกเนี่ยแฮมสเตอร์เนี่ยฮะเนี่ยให้ได้กินนะฮะเนี่ยมีเยอะเลยนะฮะมาที่นี่เพื่อนๆมาดูว่าจะให้น้องๆของเพื่อนๆกินอะไรมาได้เลยนะฮะเนี่ยที่นี่ แล้วก็นี่ มีที่รองก็มีนะฮะเนี่ย แล้วก็ ที่ร้านบางเนี่ยเขาจะมีกล่องไว้สำหรับใส่พวกงูพวกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเนี่ยเพื่อนๆเอาไปดูได้นะฮะ เนี่ยผมจะวนไปร้านบาง เนี่ย จะให้เพื่อนๆดูเนี่ยมีอะไรไหม เนี่ย พวกเบียร์พวก อีกัวน่าก็มีนะฮะนี่อีกัวน่ามีเยอะเลยฮะช่วงนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นว่า นี่ มีเยอะเลยนะฮะ เนี่ย หรือไม่ก็นี่เต่า ที่ร้านบางเขามีนะฮะนี่ รูปได้เต่าอ่ะเดี๋ยวมีเลขออกมา เนี่ย <laughs> เนี่ยคาวิบะร้าน มีเต่าเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะเนี่ย นี่ชูกาต้าก็มีนะฮะ แล้วข้างในก็นี่มีเตกูผมให้เพื่อนๆดูเลย นี่ แล้วนี่อีกัวน่าเขียว มีเยอะเลยนะฮะเนี่ยพวก อีกัวน่าแดงก็มีนะฮะนี่เพื่อนๆ นี่ แล้วก็นี่อุปกรณ์เกี่ยวกับกกไฟอะไรนะฮะที่ใครเลี้ยงพวก exotic พวกอีกัวน่าอะไรเนี่ย นี่ เข้าไปดูข้างใน นะฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน นี่
เฮ้ยนี่เท่าไหร่
มีเยอะเลยนะ นี่เดี๋ยวเราไป
อันไหนครับ
นี่มีเต่าอยู่นี่ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ มีมาดูใครอยากได้สัตว์เลี้ยงแปลกๆหรือว่าอะไรยังไงมาได้เลยนะ ที่ร้าน ของบังนะนี่มี เพื่อนให้ดูเลยนะฮะ นะ หรือไม่ใครกำลังหาอุปกรณ์เนี่ยพวกลอง กรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยมีเยอะเลยนะ เนี่ยอันนี้ใช้สำหรับแฮมสเตอร์ เนี่ย มี ไว้รองพื้นกรงนะฮะเนี่ยมีเยอะเลย นะฮะแล้วก็นี่มี หญ้าแห้งก็มีนะฮะ หรือไม่เนี่ยอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆอยากเอาขนมไปให้น้องชูก้าก็เนี่ยได้เลยนะฮะ นี่ฮะ หรือไม่ก็นี่อุปกรณ์เกี่ยวกับใส่น้ำ นะฮะ นี่มีกระเป๋าก็มีนะ มีที่นอนมีเยอะเลยหรือไม่กระเป๋าสะพายก็มีเยอะแยะหมดเลย นี่ให้ดูเลยนะฮะ แล้วก็นี่ ผมให้เพื่อนๆดูเลยนะมีของอยู่เยอะ นี่ฮะ เพื่อนเพื่อนสามารถมาเดินได้นะฮะหรือไม่ก็ใครอยากได้พวกที่เป็นพวก exotic อย่างเนี่ยอย่างกบ horned frog ก็มีนะฮะเนี่ย เพื่อนผมให้ดูเลย มีเยอะเลยร้านพี่เขานะฮะ ใครอยากได้อาหารสดอันนี้อาหารสดใช่ไหมเฮีย นี่ ใครเลี้ยงผมบอกให้ใครเลี้ยงพวกน้องงูอะไรเงี้ยอยากได้อาหารสดหรือว่าอะไรก็มาที่ร้านพี่เขาได้นะฮะ
200
แช่แข็งก็มีใช่ไหม เนี่ยใครอยากได้ยังไงก็มาดูได้เลยนะฮะ นี่ ผมให้เพื่อนๆดูแล้วโอ้วันนี้ร้าน โล่งเลยวะ เนี่ยผมให้ดูเลยฮะ Family Rabbit ไม่อยู่แล้ว ปิดร้าน นี่ เราไปดูร้านน้องฮานด้วย นี่ นี่ ทำไมดูโล่งๆอย่างนี้นะ นี่ หวยออก นี่ ผมไม่อยากพูดเรื่องหวย ซื้อซื้อซื้อแล้วก็ พอไม่ตามไม่ออก <laughs> เนี่ยมาดีอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนๆเนี่ยมาที่ร้านนี้มาดูใครอยากได้กระรอกสวยๆงามๆเนี่ยมาได้ผมให้ดูเลยนะ สวยงามเลย แล้วก็เชื่องติดมือด้วยนะฮะเพื่อนๆผมให้ดูเลยนะ นะฮะ สวยงาม นี่ร้านติดกันนะฮะเนี่ยร้านน้องฮานอยู่อย่างนี้นะฮะอย่างนี้เทา ขาวเทาท้องขาวอย่างเงี้ยผมให้ดูเลยไซส์ขนาดเนี้ยเอาไปเลี้ยงแล้วติดมือแน่นอนไม่ต้องห่วงครับราคาเท่าไหร่ครับ800เองครับเพื่อนๆนี่หรือไม่ก็นี่เป็น อันนี้ก็ เป็น
ขาว
เทาขาว
เทาดำท้องขาว
เทาดำ ดำท้องขาวเนี่ย
หลังดำท้องขาว
นี่ มานี่มีเยอะเลยนะฮะ
อันนี้จะเป็นแดงท้องขาว
นี่แดงท้องขาวก็มีนะฮะเพื่อนๆ สวยงามเลยนะฮะเนี่ย ร้านนี้นะอย่างนี้แดงท้องขาวยังไงราคา
ตัวละ600
ตัวละ600 นี่
นี่ 800นี่800 นี่600นี่500 มีหลายราคา
800 นี่ 800นี่ราคากำลังสวยอยู่นะฮะเพื่อนๆ
ดูได้นะจ๊ะ ได้ค่ะ อันนี้800นี้600
นี่วัยรุ่นมาไม่มันเหรอไว้มา ไม่มันเหรอ <laughs> Boleh ya sini. Dah. เนี่ยนี่ได้ขายก่อนนะฮะ นี่ เอาไปต่อเลยฮะ นี่ใครเลี้ยงได้อย่างนี้เนี่ย มีความสุขชีวิต ชีวิตนี้มีความสุขและสีก็สวยแล้วกระรอกของเฮียเนี่ยนี่สองตัวเลยอย่างเงี้ย อ๋อนี่กินข้าวเหนียวกัน
ใช่ครับ
นี่ของชอบเลยใช่ไหม ผมให้ดูนะ อายไม่เอา เนี่ย ร้านน้องหานมีของดูเยอะเลยนะฮะเพื่อนๆ แล้วก็ เนี่ยร้านพี่มนชัยก็มีเนี่ย ผมให้ดูเนี่ยดีครับ เนี่ยมีชูก้าใครอยากได้ชูก้าก็มาได้เลยนะฮะเนี่ย นะ นี่แล้วก็เอากล้วยไม่มีแล้ววันนี้
กล้วยไม่ได้
สามีก้ม วันนี้ไม่มีกล้วยเลยมีกระรอกอะไรบ้างแนะนำได้ไหม
มีกระรอกสวนค่ะ
นี่กระรอกสวนอย่างนี้นะฮะอันนี้ไซส์ยังไงครับ
อันนี้ไซส์สวยค่ะ
ไซส์สวยราคาเป็นไงบ้างฮะ
ตอนนี้400
400เอง
ตอนนี้กระรอกขึ้นกันนะ
ราคาเราจะไม่พูดกันเพราะรู้อยู่แล้วว่าปลายปีกำลังจะขยับ
ใช่
ใครที่ตามกระรอกรู้ว่าอะไรยังไง้เนี่ย
จะหมดแล ว
เขาจะหมดฤดูของเขาแล้วนะฮะ
น่าจะหมด
ซึ่งพอ ของหมดเพื่อนๆก็ต้องรู้ว่ามันหายากราคาก็ต้อง ขยับอันนี้เป็นกลไกของตลาดอยู่แล้วนะฮะ
อันนี้ 400
ซึ่ง ที่นี่เราผมอะถามราคาแล้วบอกราคาให้เพื่อนๆรู้ แล้วเพื่อนๆก็มาดูไม่ใช่ว่าเพื่อนๆมาดูคลิปผมแล้วมาซื้อตอนธันวาเนี่ยราคาไม่เหมือนนี้แล้วนะธันวาจะยิ่งขึ้นอีกใช่ไหม
ต่างกันไป
นี่ไซส์สวยเขาเรียกอย่างนี้
ใช่
ไซส์สวยคือ
ราคามันจะแตกต่างกันไปค่ะ
ไซส์สวยนี่คือไซส์เหมือนของสีเหมือนของเฮียเขาเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ใครอยากได้นะฮะมาได้400เอง อย่างนี้ต้องป้อนอีกไหมครับอีก
ใช่ต้องป้อนค่ะนี่มันเป็นกระรอกสวนนะคะ
กระรอกสวนนะฮะนี่กระแตก็มี
มีกระแตค่ะ กลับไปแล้วค่ะกลับไปสักกี้เอง
นี่ ใครอยากได้ก็มาดูกระแตข้างลาย
อันนี้มีกระแตนะคะ กระแตข้างใน
เนี่ย ก็คือมันก็อยู่ในตระกูลกระรอกเหมือนกันใช่ไหม
กระรอกค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับเห็นไหม
ตัวนี้500
500เองนะฮะนี่เพื่อนๆนี่ตัวนี้ดูแล้วกำลังน่ารักอยู่เลยนี่ ใครอยากได้มาได้ที่โอ้เดี๋ยวก่อนกระแตไม่ใช่มันมีตัวเดียวนะมีเยอะนะ
กระแตมี2ตัว
2ตัวนะฮะมาหรือไม่ถ้าเพื่อนๆอยากมาคุยมาปรึกษาเนี่ยมาถามดูมาได้นะฮะที่นี่เปิดทุกวัน
ถามดูก่อนได้ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ร้านพี่โอ
ค่ะ
ตานี้ได้นี่โอครับนี่ ยังไงขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาได้ไว้กรมสลามเนี่ย ก็เราก็จะเดินอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆนี่ผมบอกไว้ก่อนเนี่ย แฮมสเตอร์25 บาท แฮมสเตอร์25 บาท ผมให้เพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆจะเอาราคาไหนอีกนะ ราคานี้เนี่ยเหมาะสมแล้วสวยงามเปิดทุกวัน ใช่ไหม นี่แล้วเพื่อนๆก็มาหาอุปกรณ์เกี่ยวกับน้องเนี่ยเยอะเลยอย่างผมบอกไอ้นี่กระโพดอันนี้ข้าวโพดนี่ก็เหมาะกับสัตว์ฟันแทะเขาจะได้รับฟันเขาด้วยนะฮะนี่ แล้วก็นี่พวกชีส10 บาทก็มีเนี่ยผมให้ดู แฮมสเตอร์นะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆอยากหาแฮมสเตอร์ราคานี้ได้ไงไม่มีแล้ว นะฮะ เนี่ย นี่มาได้เปิดทุกวันนะฮะที่นี่เขาที่ร้านเจ๊เขาเนี่ยจะมี ของเกี่ยวกับสัตว์ฟันแทะมีทั้งสายมีทั้งเสื้อมีทั้งห้องมีเยอะเลยเพื่อนๆมาที่เนี่ยจบแน่นอน นะฮะไงขอบคุณครับ นี่หรือไม่ก็เนี่ยฝั่งนี้อันนี้คือถ้าใครเลี้ยง ชูกงชูก้าแล้วใส่ในกรงซี่เนี่ย ผมว่าไอ้นี่เหมาะไว้สำหรับ ไว้สำหรับ รองพื้นกรงนะฮะเนี่ยเพื่อนผมให้ดูเนี่ยให้ดูเพื่อนๆดูเลยราคาเนี่ย150เองนะฮะ200นี่นะ เพื่อนเนี่ย มาได้มาเปิดทุกวันแล้วมีของเล่นหรือว่าเนี่ยนี่ที่อย่างที่ผมบอกมี เสื้อให้กับน้องเนี่ยเยอะเลยนะฮะเนี่ย นะฮะ แล้วก็นี่ มาอีกแล้ว นี่ เพื่อนๆหาใจแอน20 บาทไม่ได้แล้วนะฮะเพื่อนๆราคานี้จริงเหรอ
ครับผม20 บาททุกตัวพี่
ทุกตัวเลยใจแอนนะนี่เพื่อนๆดู นี่สวยงามเลยเพื่อนๆมาหรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจมาที่ร้านได้เลยนะ ผมให้ดูราคา20 บาท นี่50 บาท นี่ ผมให้ดูเลยนี่แล้วใจแอนยูโรเนี่ยก็จะแพงหน่อย300ผมให้ดู มี ยังไงบ้างเนี่ยเพื่อนๆมาดู อย่างนี้ถ้าอันนี้ถามก่อน ถ้าเพื่อนๆจะมาซื้อเหมาะช่วงนี้ใช่ไหมมาซื้อได้เลยเนี่ย
เรื่อยๆพี่20 บาทเรื่อย
คือมันจะมาจะเกี่ยวกับฤดูกาลหรือว่าอะไรไงครับ
ๆไม่มีเรื่อยๆพี่
มีเรื่อยๆนี่คือเพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่าจะมาวันไหนเดือนไหนมาได้เลยนี่ราคาสวยงามเลยผมบอกไว้ก่อน ใจ อะไรเขาเรียกนะ แฮมสเตอร์เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงตั้งต้นของน้องผู้หญิงที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวแรกใช่ไหม
ครับผม
ก็คือมันต้องมีหนึ่งในนั้นก็มีแฮมสเตอร์แล้วก็หนูแคสบี้อะไรอย่างเงี้ยนะนี่
แกสปี้หนูขวัญครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยราคามันจะสูงมากนะเพื่อนๆตอนสมัยผมเนี่ย ไม่มีโอกาสหรอกแต่ตอนเนี้ยราคาเนี่ยผมดูแล้วสวยงาม เพื่อนๆลองมาดูที่ร้านดูวิดีโอผมมาดูที่ร้าน ผมแนะนำให้เพื่อนๆมาดูที่ร้านมากกว่าครับนี่สวยงามขอบคุณมากครับ นี่ราคา นี่หรือไม่ว่านี่ กรงสวยๆอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่มีนะครับเพื่อนๆ กล่องอะคริลิกเนี่ยตกแต่งไว้สำหรับน้องแฮมสเตอร์เขาอยู่เนี่ยแล้วเพื่อนๆดู ความสะอาดความสวยงามเนี่ยฮะ มีหลากหลายไซส์หลากหลายขนาดนี้ขนาดนี้อันนี้คือทั้งชุดได้นี้เลย
190 บาทเลยทั้งชุดเลยพี่
ทั้งชุดเลยนะฮะมีทั้งกล่อง ใส่อาหาร น้ำไว้วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะฮะมาดูได้นะฮะ นี่ที่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าก่อน เพื่อนๆเอามาดูได้ เนี่ย เราเดินไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยเพื่อนๆ ผมให้ดูเลย นี่ร้านนิดานี่ ร้านเจยะเนี่ยเจยะมีของให้ดูนี่มีผมให้ซูมไกลๆเลย เทาชมพูมีนะฮะเนี่ย มีเทาชมพูเนี่ยใครอยาก ได้ผม แอบถ่ายนี่ของมีเยอะนะที่ร้านเจยะนะฮะนี่เพื่อนๆผมมาถ่ายทุกอาทิตย์ ยังไงก็ยืนยันว่าที่ร้านเจยะมีกระรอกมีอะไรให้ดูนะฮะ อ่ะให้น้องเขาดู เนี่ยหรือไม่ใครอยากได้ปลา อยากได้ปลาตักก็มาได้เลยฮะที่นี่ มีปลาตักให้เลือกได้เยอะเลย ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนี่เรามาเดินตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยง ตรงบูธข้างตึกเจเจมอนะฮะก็พาเพื่อนๆมาดูสัตว์เลี้ยงว่าตรงเนี้ยมีอะไรบ้างยังไงก็พอสมควรผมจะบอกเพื่อนๆว่า ผมแนะนำว่าเพื่อนๆดูคลิปผมแล้วก็ให้มาเดินเล่นที่นี่ จะดีกว่าฮะเพื่อนๆจะได้ดูของจริง และดูวิดีโอผมเพื่อเป็นไกด์ว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็เพื่อนๆมาที่นี่ แล้วเพื่อนๆจะได้เห็นของดีนะฮะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ